กลายเป็นประเด็นร้อนแรงและคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ กับการลงหน้าหน้าทองนะคะ ล่าสุดนะคะ นักแสดงพิธีกรสาวเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะ ก็ได้เอามาโพสต์แกรมโดยบอกว่าแม่ทำมานานแล้วจ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เชียงใหม่ ผู้มาก่อนการทำก็บอกว่าทำ ทำแล้วสบายใจก็ทำไปไม่ต้องดราม่า ถามแม่ก่อนดีกว่าว่าหายใจออกไหม ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะคะ